สวัสดียามแลงค่ะทุกคน จะพาทุกคนมาดูดอกตีนเป็ดค่ะทุกคน เมื่อกี้ถามน้องแล้วค่ะน้องเจ้าของบ้านนะว่า อ่า ที่ปลูกไปหน้าบ้านคือ ต้นตีนเป็ดใช่ไหมน้องบอกว่าใช่แล้วมัน มันมันมีดอก เล็กแล้วก็ดอกใหญ่ ดอกเล็กดอกใหญ่สามารถปลูกในบ้านได้ปลูกที่บ้านได้ มันมีดอกใหญ่แล้วก็มีกลิ่นหอมไม่เหม็นไม่ฉุนค่ะทุกคน แต่ถ้าเป็นดอกเล็กๆที่เราเห็นปลูกตามถนนสาธารณะ นั่นก็คือมันจะส่งกลิ่นเหม็น แล้วจะเป็นดอกเล็กๆไม่ไม่ใหญ่เหมือนเหมือน เหมือนที่เราเห็นเหมือนที่ป้าจุ๊บถ่ายคลิปให้ดูนะคะทุกคน แต่ป้าจุ๊บจะส่อง จะส่องแล้วก็ซูมให้ทุกคนดูนะคะว่ามันดอกใหญ่ แบบไหนเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้ดอกมันโรยไปเยอะแล้วนะคะทุกคน เมื่อวานวันก่อนนี่ขาวเต็มต้นเลย ก็ได้แต่สงสัยแล้ววันนี้น้องน้องออกมา เก็บ ขยะแล้วก็เก็บอึน้องหมาน้องแมวตามถนนเนาะก็เลยถามน้องค่ะน้องก็เลยอธิบายให้ฟัง ถึงได้รู้ ว่าเออดอกตีนเป็ดมันมีชนิดหอมแล้วก็ชนิดเหม็น ชนิดเหม็นก็คือปลูกตามถนนสาธารณะที่เราเห็นต้นใหญ่ๆกันนะคะ แล้วกลางคืนมันโชยกลิ่นโชยนะมันจะเหม็นเออเราก็จำได้อยู่นะ จุ๊บก็จำได้อยู่ค่ะแต่อันนี้ก็หอมน้องก็บอกหอม เนี่ยค่ะ ก็คงจะใช่แหละเนาะถึงได้ปลูกที่หน้าบ้านในบ้านได้ ดอกตีนเป็ด สองชนิดนะคะทุกคนดอกใหญ่มีกลิ่นหอม ดอกเล็กก็คือส่งกลิ่นเหม็นที่เราเห็นตามถนนหนทาง จำไว้นะคะทุกคนป้าจุ๊บก็เพิ่งจะรู้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนคลิปสั้นๆตอนเย็นๆเนาะ เอามาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ บางคนอาจจะรู้แต่ตัวป้าจุ๊บไม่รู้ค่ะได้ถามแล้วก็เลยได้รู้ว่าเออมันมีสองชนิดเนาะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเอามา ให้ทุกคนได้เห็นค่ะว่ามันมีสองอย่างแตกต่างกันแบบไหนก็อย่างที่ป้าจุ๊บอธิบายให้ฟังไปแล้วค่ะดอกใหญ่ก็คือกลิ่นหอมดอกเล็กก็คือกลิ่นเหม็น กลิ่นเหม็นมันจะโชยช่วงกลางคืนน่ะเหม็นดอกเล็กอ่ะที่อยู่ตามถนนหนทาง สถานที่สาธารณะนะคะทุกคนที่เขาปลูกให้มันเป็นร่มอ่ะเนาะ ร่มร่ม ปลูกเพื่อความสวยงามหรืออะไรเราก็ไม่รู้แหละเนาะแต่ว่าเวลาใบมันหล่นนี่รก <laughs> แล้วก็จำไว้ค่ะทุกคนมันมีสองชนิดเนาะก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมคลิปให้ ขอบคุณในน้ำใจมิตรไมตรีที่มอบให้กับป้าจุ๊บ ชาแนลนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอบส่องน้องแมวก่อน น้องแมว อ่า ไปซะแล้ว น้องแมว น้องแมว ไปซะแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะทุกคน ยามเย็นหกโมงกว่าแล้วนะคะทุกคนที่ ทำคลิปเนี้ย เนี้ยเนี้ยดอกพุทธแคงค่ะทุกคน ยามเย็นนี่หอมกลิ่นโชยเข้าห้อง ป้าจุ๊บขยายไว้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงดินหมด ขอบคุณค่ะทุกคน โชคดีมีความสุขกันนะคะ สวัสดีค่ะ